เธอจะกินอะไรที่แพงกว่านี้ก็ได้นะ ฉันมีเงินจ่าย พิณนารากล่าว พลางเดินตามชุติมนต์เข้ามาในร้านบะหมี่เกี๊ยวที่ตั้งอยู่ริมถนน ซึ่งเป็นร้านที่ตกแต่งแบบเรียบๆ และน่าจะเป็นบะหมี่แบบทั่วๆไป ไม่ได้มีอะไรพิเศษนัก ฉันทราบค่ะว่าคุณมีเงินจ่าย แต่ปกติฉันก็กินแบบนี้แหละค่ะ ชุติมนต์กล่าว ก่อนจะนั่งลงที่เก้าอี้ไม้ภายในร้าน ส่วนพิณนาราก็นั่งตาม ก่อนที่ทั้งคู่จะสั่งบะหมี่เกี๊ยวตามแบบที่ตนต้องการ อร่อยจังเลย พิณนารากล่าวกับคนตรงหน้าด้วยความตื่นเต้น หลังจากได้ชิมคำแรก เธอไม่นึกว่าร้านเล็กๆแบบนี้จะทำบะหมี่ได้อร่อยขนาดนี้ ตอนแรกเธอกะว่าจะทานแค่ไม่กี่คำตามมารยาท เพราะถึงอย่างไรเธอก็ต้องกลับไปทานอาหารเย็นพร้อมกับครอบครัวอยู่ดี แต่หากรสชาติอร่อยแบบนี้ เธอคงรอกลับไปทานข้าวที่บ้านไม่ไหวแน่ๆ ค่ะ ฉันดีใจนะคะที่คุณชอบ ชุติมนต์กล่าว ก่อนจะใช้ตะเกียบคีบเส้นบะหมี่เข้าปากอย่างเอร็ดอร่อย แล้วทำไมเธอต้องดีใจด้วยล่ะ พิณนาราถามกลับ ฉันดีใจเวลาที่ได้เห็นคุณมีความสุขค่ะ ฉันไม่อยากให้คุณทุกข์เหมือนครั้งแรกที่ฉันได้เจอคุณ จริงๆความสุขมันก็อยู่ใกล้ๆเราแค่นิดเดียวนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเห็นมันหรือเปล่า อย่างคุณกับฉันตอนนี้ไงคะ แค่ทานบะหมี่คนละชามก็ทำให้เรามีความสุขได้แล้ว ชุติมนต์กล่าวด้วยรอยยิ้ม และนั่นก็ทำให้พิณนารารู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างบอกไม่ถูก กี่ครั้งแล้วนะ ที่หญิงสาวตรงหน้าทำให้เธอรู้สึกสบายใจอย่างที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน เธอนะโลกสวยเกินไปแล้ว พิณนารากล่าวกลบเกลื่อนความรู้สึกภายในใจ เพราะเธอไม่อยากจะรู้สึกดีกับชุติมนต์มากไปกว่านี้แล้ว ถ้าโลกสวยแล้วมีความสุข มันก็ดีไม่ใช่หรอคะ ชุติมนต์กล่าวด้วยรอยยิ้ม ส่วนพิณนาราก็ไม่ได้เอ่ยอะไรออกมาอีก เพราะเธอเริ่มมีความรู้สึกว่าหัวใจของเธอกำลังพ่ายแพ้ให้กับความน่ารักและความใจดีของชุติมนต์ หลังจากนั้นทั้งสองสาวก็จัดการกับบะหมี่ตรงหน้าจนหมด ก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านของตน บ้านเธออยู่ที่ไหน ไกลไหม พิณนาราถามอีกคนเสียงเรียบ ขณะที่กำลังเดินออกมาจากร้าน ฉันอยู่อพาร์ตเมนต์แถวๆนี้เองค่ะ นั่งรถเมล์จากที่นี่ไป 15 นาทีก็ถึงแล้ว งั้นก็กลับเถอะ เดี๋ยวรถเมล์จะหมดซะก่อน พินนารากล่าวด้วยความเป็นห่วง ชุติมนต์เป็นผู้หญิง เดินทางคนเดียวมืดๆค่ำๆ เธอก็เกรงว่าจะเกิดอันตรายได้ คุณเป็นห่วงฉันเหรอคะ ชุติมนต์ถามด้วยความดีใจ เธอจะบ้าเหรอ ฉันเนี่ยนะจะเป็นห่วงเธอ ฉันแค่กลัวว่ารถเมล์หมดแล้วฉันจะต้องลำบากไปส่งเธอตั้งหาก พินนารากล่าวเฉยๆ เพราะเกรงว่าอีกคนจะรู้ว่าจริงๆแล้วเธอก็เป็นห่วงนั่นแหละ ค่ะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ชุติมนต์กล่าวเสียงใส แม้ว่าอีกคนจะพูดแบบนั้น แต่เธอก็รู้ว่าพินนาราทำเป็นปากร้ายไปอย่างนั้นเอง จริงๆแล้วก็คงเป็นห่วงเธอเหมือนกันนั่นแหละ ชุติมนต์เดินมาอีกเล็กน้อยก็ถึงป้ายรถเมล์ ส่วนพินนารานั้นเดินไปขึ้นรถยนต์คันหรูของตัวเองที่จอดอยู่หน้าร้าน และขณะที่เธอกำลังจะขับรถออกไป เธอก็เห็นชุติมนต์ก้าวขึ้นรถเมล์พอดี เธอลังเลใจอยู่ครู่หนึ่งว่าจะทำอย่างไรดี สุดท้าย เธอก็ตัดสินใจขับรถตามรถเมล์ที่ชุติมนต์นั่ง เพราะเธออยากรู้ว่าชุติมนต์พักอยู่ที่ไหน มีหัวนอนปลายเท้าหรือไม่ เพราะจากประวัติของชุติมนต์ที่อยู่ในใบสมัครงาน เธอพบว่าบิดาและมารดาของชุติมนต์อาศัยอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งครอบครัวก็คงไม่ได้มีฐานะร่ำรวยเท่าไหร่นัก พินนาราขับรถตามรถเมล์มาเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่หน้าอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ก่อนจะเห็นชุติมนต์ก้าวลงจากรถเมล์และเดินเข้าไปภายในตัวอาคารอย่างคุ้นเคย พินนาราสำรวจอพาร์ตเมนต์ด้วยสายตาอย่างละเอียด และพบว่าตัวอาคารค่อนข้างเก่าจนดูน่ากลัว ซึ่งนี่เป็นอะไรที่เธอไม่คุ้นเคยเอาเสียเลย เพราะเธอเคยอาศัยอยู่แต่ในคฤหาสน์และคอนโดหรูที่บิดาซื้อให้ พอมาเห็นอะไรแบบนี้ เธอก็รู้สึกแปลกๆ นี่ถ้าไม่เกรงใจ เธอคงคิดว่าที่นี่มีผีแน่ๆ พินนาราขมวดคิ้วเล็กน้อย เพราะอยู่ๆ เธอก็คิดอะไรขึ้นมาได้ จริงๆ ชุติมนต์ก็เป็นเพียงหญิงสาวคนหนึ่งที่ย้ายเข้ามาเรียนและทำงานที่นี่ด้วยตัวคนเดียว ทั้งต้องทำงานกลางคืนเพื่อหาเงินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง จึงนับว่าปากกัดตีนถีบพอสมควร พอมีโอกาสได้เข้าทำงานในบริษัทของเธอ ซึ่งถือว่าให้เงินเดือนและค่าตอบแทนค่อนข้างสูง ก็มีอันต้องมาพบกับเธอ ทั้งๆที่ชุติมนต์กำลังจะมีอนาคตที่สดใส หากเจ้าตัวยังเป็นเลขาให้กับขวัญนรินทร์ แต่พอมาอยู่กับเธอที่ต้องการไล่ชุติมนต์ออกไปให้พ้นๆ ก็เท่ากับว่าอีกคนแทบจะหมดอนาคตเลยทีเดียว เมื่อคิดได้ดังนั้น พิณนาราก็รู้สึกผิดขึ้นมาทันที เพราะที่ผ่านมาชุติมนต์ก็ทำดีกับเธอแทบทุกอย่าง ในวันที่เธออ่อนแอ ก็มีชุติมนต์คอยดูแลและให้กำลังใจ ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน จนมาถึงวันนี้ อีกคนก็ยังดูแลเธอดีเหมือนยังเคย และแบบนี้เธอจะทำลายอนาคตของคนที่ดีกับเธอขนาดนี้ได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าตัวมีศักยภาพมากพอที่จะผ่านการประเมินเป็นพนักงานประจำได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เธอจะเลิกกลั่นแกล้งชุติมนต์เสียที เพราะเธอไม่อยากรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต เบอร์โทรร้านอาหารก็ตามนี้นะคะ ส่วนอะไรที่จำเป็นบลูก็ซื้อมาให้หมดแล้ว บลูจะพยายามติดต่อมาหาพี่บ่อยๆนะ แต่จริงๆบลูเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะว่างตอนไหน วรันธรกล่าวกับขวัญนรินทร์ที่กำลังนั่งอยู่บนเตียงด้วยความเป็นห่วง หลังจากที่เธอบอกกับขวัญนรินทร์ว่าจะไปทำงานที่ญี่ปุ่น เธอก็ซื้อของใช้ที่จำเป็น และทำทุกอย่างเท่าที่เธอจะทำได้ไว้ให้กับคนเป็นพี่ เพื่อที่เธอจะได้วางใจว่าขวัญนรินทร์คงอยู่ที่นี่ได้สบาย แม้ว่าเธอจะไม่อยู่ด้วยก็ตาม เธอนี่ทำเหมือนกับพี่เป็นเด็กเลย ไปทำงานให้สบายใจเถอะ พี่อยู่คนเดียวได้ ขวัญนรินทร์กล่าวเพื่อให้อีกคนรู้สึกสบายใจ แม้ภายในใจของเธอจะรู้สึกเหงาก็ตาม ก็บลูเป็นห่วงพี่นี่นา ไม่ให้ห่วงพี่แล้วบลูจะไปห่วงใครล่ะ วรันธรกล่าวพลางยิ้มให้ขวัญนรินทร์แต่ดวงตากลมโตของเธอกลับมีรอยหม่นซ่อนอยู่ ขอบใจมากนะที่เป็นห่วงพี่ ขวัญนรินทร์ฝืนยิ้ม พลางเอ่ยคำขอบคุณ ส่วนวรันธรก็ยิ้มตอบคนเป็นพี่เช่นกัน ก่อนจะหันไปจัดการกับกระเป๋าเอกสารส่วนตัวที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานภายในห้องนอน ขวัญนรินทร์มองคนเด็กกว่าที่กำลังนั่งหันหลังให้กับเธอ พลางนึกทบทวนถึงช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งเธอและวรันธรไม่ได้ทะเลาะกันเลย เพราะทันทีที่เธอรู้ตัวว่ารักวรันธร เธอก็ได้ลองย้อนกลับไปนึกถึงสิ่งดีๆที่วรันธรทำให้กับเธอ นับตั้งแต่วันแรกที่แต่งงานกัน และในช่วงที่ผ่านมา เธอก็พบว่าอีกคนก็ยังคอยดูแลเอาใจใส่เธอเหมือนเดิม แม้ว่าวรันธรจะดูยุ่งๆกับโรงเรียนสอนเต้นของตัวเอง หรือมักจะออกจากบ้านไปทำธุระข้างนอกบ่อยขึ้นจนเธอรู้สึกผิดสังเกต แต่ว่าวรันธรก็ยังทำดีกับเธออย่างเสมอต้นเสมอปลายมาตลอด จนเธอนึกโกรธตัวเองที่เคยมองข้ามสิ่งดีๆที่คนเด็กกว่าทำให้กับเธอ ในตอนที่เธอตัดสินใจแต่งงานนั้น เธอเคยคิดว่าวรันธรน่าจะเป็นคนที่ดูแลปกป้องเธอได้ และเมื่อได้มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน วรันธรก็ทำแบบนั้นได้จริงๆ จนเธอรู้สึกว่าตัวเองโชคดีเหลือเกิน ที่ได้อยู่กับวรันธรแบบนี้ และถึงแม้เธอจะยอมรับกับหัวใจของตัวเองแล้วว่า เธอรักวรันธรมากมายเท่าไหร่ แต่เธอก็ยังไม่อยากที่จะบอกความในใจออกไปตอนนี้ เพราะวรันธรต้องจากไปทำงานในที่ไกลๆ ช่วงเวลานี้จึงยังไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก ไว้รอให้อีกคนกลับมาก่อน ค่อยว่ากัน เพราะตอนนี้เธอยังไม่แน่ใจว่าวรันธรรักเธอบ้างหรือไม่ ดังนั้นช่วงเวลานี้ เธอจึงทำได้เพียงแค่ทำดีกับวรันธรเท่าที่เธอจะทำได้ พรุ่งนี้เธอจะต้องไปกี่โมง ให้พี่ไปส่งที่สนามบินดีไหม ขวัญนรินทร์ถามวรันธรที่กำลังง่วนอยู่กับกระเป๋าเอกสาร ที่เจ้าตัวดูจะห่วงนักห่วงหนา ไม่เป็นไรหรอกพี่ลิน บลูบินไฟดึกน่ะ กลัวว่าจะรบกวนพี่ วรันธรบายเบียง ก่อนจะรีบเก็บกระเป๋าเอกสาร แล้ววางมันไว้บนโต๊ะทำงานตามเดิม ไม่รบกวนอะไรเลย ให้พี่ไปส่งเถอะนะ ขวัญนรินทร์คะยั้นคะยอ ถ้าพี่ไปส่งบลู พี่ก็ต้องขับรถกลับบ้านมืดๆคนเดียว บลูเป็นห่วงพี่นะ เพราะงั้นบลูนั่งแท็กซี่ไปดีกว่า วรันธรยังคงบ่ายเบี่ยงต่อไป และนั่นก็ทำให้ขวัญนรินทร์รู้สึกหงุดหงิดขึ้นมา เพราะเธอกับวรันธรจะต้องอยู่ห่างกันถึง3 เดือน เธอก็อยากจะเก็บความทรงจำทุกนาทีไว้ เวลาที่อยู่คนเดียว เธอจะได้คลายจากความคิดถึงวรันธรลงได้บ้าง แต่อีกคนกลับเอาแต่ปฏิเสธ และทำราวกับว่าอยากรีบไปให้พ้นๆจากที่นี่ หรือว่าจริงๆ วรันธรไม่ได้ไปทำงาน แต่จะไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นแทน งั้นก็แล้วแต่เธอแล้วกัน ขวัญนรินทร์กล่าวด้วยความน้อยใจ ก่อนจะล้มตัวลงนอนหันหลังให้กับวรันธร และดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมร่างของตนไว้ วรันธรมองขวัญนรินทร์ที่นอนหันหลังให้กับเธอด้วยความไม่สบายใจ ใช่ว่าเธออยากจะปิดบังขวัญนรินทร์เรื่องผ่าตัดเสียเมื่อไหร่ แต่เธอแค่ไม่อยากเสียใจ หากอีกคนรู้ว่าเธอบาดเจ็บ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร แม้ว่าช่วงหลังๆมานี้ เธอจะรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของขวัญนรินทร์ที่ทำดีกับเธอมากขึ้นก็ตาม วรันธรปิดไฟและล้มตัวลงนอนข้างๆขวัญนรินทร์ ก่อนจะหลับไปภายในเวลาไม่กี่นาที เพราะช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เธอต้องสะสางงานและเตรียมตัวอะไรหลายๆอย่าง จึงทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าสะสม เมื่อขวัญนรินทร์ได้ยินเสียงลมหายใจสม่ำเสมอของวรันธร เธอก็คิดว่าคนเด็กกว่าคงหลับไปแล้ว เธอจึงพลิกตัวหันมายังฝั่งที่วรันธรนอนอยู่ พลางคิดในใจว่า พ้นจากคืนนี้ไป เธอคงต้องนอนคนเดียวถึง3 เดือน และเธอคงต้องคิดถึงวรันธรมากแน่ๆ ตอนนี้เธอคงอ่อนแอเกินกว่าจะอยู่ตามลำพังแล้ว และที่เธอต้องเป็นแบบนี้ คงโทษใครไม่ได้ นอกจากวรันธรที่คอยดูแลห่วงใยเธอเสมอ จนเธอรู้สึกว่าวรันธรนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอไปเสียแล้ว แต่สุดท้ายอีกคนก็ต้องจากไปทำงานในที่ไกลๆ แต่จะไปทำงานจริงหรือไม่นั้น ก็เป็นเรื่องที่เธอยังคงสงสัยอยู่ ขวัญนรินทร์เหลือบไปเห็นกระเป๋าเอกสารของวรันธรที่วางอยู่บนโต๊ะทำงาน จะว่าไปแล้วช่วงนี้ เธอมักจะเห็นวรันธรง่วนอยู่กับเอกสารในกระเป๋า และดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะห่วงมากเป็นพิเศษเสียด้วย เมื่อคิดได้ดังนั้น ขวัญนรินทร์จึงลุกขึ้นจากเตียง ก่อนจะเดินตรงไปยังโต๊ะทำงาน โดยอาศัยแสงสว่างจากเสาไฟหน้าบ้านที่ลอดผ่านผ้าม่านบางเข้ามาในห้อง ขวัญนรินทร์เอื้อมมือไปยังกระเป๋าใบนั้น แต่เธอก็ต้องชะงักเล็กน้อย เพราะเธอรู้สึกว่าตนกำลังเสียมารยาทที่ทำเหมือนละลาบละล้วงเรื่องส่วนตัวของวรันธร แต่อีกใจหนึ่ง เธอก็อยากรู้ว่าอีกคนมีอะไรปิดบังเธออยู่หรือไม่ ขวัญนรินทร์ลังเลใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเปิดกระเป๋าใบนั้น ในเมื่อเธอกับวรันธรแต่งงานกันแล้ว สามีภรรยาก็เหมือนเป็นคนคนเดียวกันไม่ใช่หรือ แล้วทำไมเธอจะรู้เรื่องของวรันธรไม่ได้ ภายในกระเป๋านั้นมีเอกสารสำคัญของวรันธรอยู่หลายแผ่น แต่มีอยู่แผ่นหนึ่งที่ทำให้เธอถึงกับตกตะลึง เพราะมีใบนัดผ่าตัดรวมอยู่ในเอกสารเหล่านั้นด้วย ซึ่งในนั้นระบุไว้ว่าในวันมะรืนนี้คือวันผ่าตัด คำถามมากมายประเดประดังเข้ามาในหัวของขวัญนรินทร์ เกิดอะไรขึ้นกับวรันธร ทำไมถึงต้องผ่าตัด วรันธรเป็นโรคร้ายแรงอะไร แล้วที่บอกกับเธอว่าจะเดินทางไปญี่ปุ่นพรุ่งนี้คืออะไร แล้วทำไมต้องใช้เวลาถึง3 เดือน ตกลงวรันธรเป็นอะไรกันแน่ พี่ลินทำอะไรน่ะ วรันธรถามขวัญนรินทร์ที่กำลังยืนหันหลังให้กับเธอ ก่อนจะใช้มือยันร่างของตนให้ลุกขึ้นจากเตียง เมื่อได้ยินเสียงเรียก ขวัญนรินทร์จึงหันไปหาวรันธร พร้อมกับใบนัดที่อยู่ในมือ ส่วนวรันธรนั้นเบิกตาโพลงด้วยความตกใจ นี่มันอะไรกัน เธอเป็นอะไร ทำไมถึงมีใบนัดผ่าตัดอยู่ในกระเป๋าเธอ ขวัญนรินทร์คาดคั้นเสียงแข็ง น้ำตาของเธอเอ่อคลอที่ดวงตาทั้งสองข้าง เธอกลัวเหลือเกินว่าวรันธรจะเป็นโรคร้ายแรงอะไรจนถึงขั้นต้องผ่าตัด แล้วหากวรันธรเป็นอะไรไป เธอจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร บลู วรันธรอ้ำอึ้ง เธอไม่แน่ใจว่าควรบอกขวัญนรินทร์ดีหรือไม่ แต่ในเมื่ออีกคนรู้เรื่องแล้ว หากเธอยังไม่ยอมบอกความจริง มีหวังทะเลาะกันใหญ่โตแน่ ขวัญนรินทร์วางใบนัดลงบนโต๊ะ ก่อนจะปรี่เข้ามาประชิดตัวคนเด็กกว่า และใช้สองมือจับที่ต้นแขนของวรันธร บอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะบลู ขวัญนรินทร์กล่าวเสียงสั่น สองมือออกแรงเขย่าแขนของวรันธร จนร่างสูงเซไปด้านหลังเล็กน้อย ใจเย็นๆก่อนนะพี่ลิน บลูขอโทษที่โกหกพี่ว่าจะไปญี่ปุ่น จริงๆบลูต้องไปผ่าตัดตามใบนัดที่พี่เห็นนั่นแหละ วรันธรกล่าวช้าๆ เพื่อให้อีกคนใจเย็นขึ้น แล้วทำไมต้องไปผ่าตัดด้วย เธอเป็นโรคร้ายแรงอะไรหรือเปล่า ทำไมพี่ไม่เคยรู้เรื่องเลย ขวัญนรินทร์ตัดพ้อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ราวกับคนจะร้องไห้ บลูไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงค่ะ บลูแค่จะไปผ่าตัดเข่า แล้วมันต้องใช้เวลาพักฟื้น 2-3 เดือน บลูก็เลยคิดว่าจะกลับไปอยู่บ้านคุณพ่อก่อน ไว้หายดีเมื่อไหร่ถึงจะกลับมา เข่าของบลูเจ็บเรื้อรังมานานแล้ว ถ้าเมื่อก่อนพี่ตามข่าวบันเทิงมาบ้าง พี่ก็คงจะรู้ว่าบลูลาออกจากวงเพราะบาดเจ็บนี่แหละ แต่ถ้าพี่โวยวายแบบนี้ แปลว่าไม่เคยรู้ข่าวเลยสินะ วรันธรอธิบายอย่างชัดถ้อยชัดคำ พร้อมกล่าวติดตลกตอนท้าย เพื่อให้คนเป็นพี่รู้สึกดีขึ้น แต่เปล่าเลย เมื่อน้ำตาของขวัญนรินทร์ไหลลงสู่แก้มใสทั้งสองข้าง จนวรันธรรู้สึกตกใจ ทำไมเธอถึงไม่บอกความจริงกับพี่ ทำไมต้องโกหกพี่ เธอเห็นพี่เป็นตัวอะไร พี่ไม่มีความสำคัญกับเธอเลยใช่ไหม หรือเธอคิดว่าพี่จะดูแลเธอไม่ได้ ขวัญนรินทร์พลั่งพลูความรู้สึกน้อยอกน้อยใจออกมาทั้งน้ำตา จนวรันธรต้องดึงร่างบางของขวัญนรินทร์เข้ามากอดไว้แนบอก เธอไม่เคยคิดเลยว่าขวัญนรินทร์จะเป็นห่วงเธอมากขนาดนี้ บลูขอโทษนะ บลูผิดเอง ที่บลูไม่บอกพี่ ไม่ใช่ว่าพี่ไม่สำคัญนะ แต่บลูมันเป็นคนขี้ขลาดเอง บลูกลัวว่าถ้าบอกพี่ไปแล้ว พี่จะทำเฉยชาไม่สนใจบลู บลูกลัวว่าตัวเองจะเสียใจ ก็เลยคิดว่าไม่บอกดีกว่า เพราะอย่างน้อย บลูจะได้คิดว่าพี่ไม่สนใจบลูเพราะพี่ไม่รู้ ไม่ใช่รู้แล้วแต่ไม่สนใจ วรันธรกล่าวพลางใช้มือลูบผมนุ่มของขวัญนรินทร์เบาๆเพื่อปลอบโยน นี่พี่ทำให้เธอคิดแบบนั้นเหรอ ขวัญนรินทร์ถามปนเสียงสะอื้นแม้น้ำตาของเธอจะเริ่มแห้งแล้วก็ตาม วรันธรคลายวงแขนที่กอดขวัญนรินทร์ออกก่อนจะใช้มือจับต้นแขนทั้งสองข้างของขวัญนรินทร์เพื่อให้อีกคนเผชิญหน้ากับตน ดวงตากลมโตของวรันธร มองไปที่ดวงตาของคนเป็นพี่เพื่อหวังจะถ่ายทอดความรู้สึกในใจของเธอให้คนตรงหน้าได้รับรู้ พี่รู้ไหม ว่าที่ผ่านมาพี่ใจร้ายกับบลูมากเลยนะ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นบลูก็ไม่เคยหยุดรักพี่ได้เลยแม้แต่วันเดียวบลูรักพี่นะคะพี่ลินวรันธรกล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เมื่อได้ฟังคำบอกรักของวรันธร ขวัญนรินทร์ก็รู้สึกตกใจและอบอุ่นหัวใจในเวลาเดียวกัน นี่วรันธรรักเธองั้นหรือจะเป็นไปได้อย่างไร รักอะไรกันเธอเคยบอกว่ารู้อย่างนี้แต่งงานกับพินดีกว่าไม่ใช่หรอ ขวัญนรินทร์เอ่ยด้วยท่าทีแสนงอนจนวรันธรอดที่จะยิ้มให้กับท่าทางน่ารักน่ารักแบบนั้นไม่ได้ เราอยู่กันแค่สองคนพี่จะพูดถึงคนอื่นทำไมล่ะ กล่าวจบวรันธรก็รั้งร่างบางของขวัญนรินทร์มาไว้ในอ้อมกอด ส่วนใบหน้าของขวัญนรินทร์นั้นเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อด้วยความเขินอาย บลู ตอนนี้เราก็เข้าใจกันแล้วนะเพราะงั้นปล่อยพี่เถอะ ขวัญนรินทร์กล่าวด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก ตอนนี้หัวใจของเธอกำลังเต้นแรงจนยากที่จะควบคุม เธอจึงกลัวว่าหากวรันธรทำอะไรเกินเลยไปมากกว่านี้เธออาจจะห้ามใจไว้ไม่อยู่ก็เป็นได้วรันธรผละจากร่างของขวัญนรินทร์ ก่อนจะหรี่ตามองคนตรงหน้าและยิ้มที่มุมปากเล็กน้อยบลูไม่ปล่อยพี่หรอกพี่ต้องให้บลูทำโทษก่อน เธอจะทำโทษพี่เรื่องอะไร ขวัญนรินทร์ถามด้วยความงุนงง ก็เรื่องที่พี่แอบเปิดกระเป๋าบลูไง ก็เราแต่งงานกันแล้วไม่ใช่หรอทำไมพี่จะดูเอกสารในกระเป๋าเธอไม่ได้ และที่สำคัญถ้าพี่ไม่เปิดดูพี่ก็คงไม่รู้ว่าเธอต้องลำบากแค่ไหน ขวัญนรินทร์เถียงกลับไปอย่างไม่ได้จริงจังนัก เพราะตอนนี้เธอรู้สึกเขินกับสายตาของคนตรงหน้ามากกว่า งั้นก็แปลว่าพี่ใช้สิทธิ์ความเป็นเมียใช่ไหม แต่เมียเนี่ยเป็นแค่ในนามไม่ได้หรอกนะ บลู ขวัญนรินทร์เรียกชื่อคนเด็กกว่าได้เพียงแค่นั้น ริมฝีปากของเธอก็ถูกครอบครองโดยริมฝีปากของวรันธรเสียก่อน ก่อนที่วรันธรจะประคองร่างบางของขวัญนรินทร์ให้นอนราบลงไปกับเตียงนุ่ม และใช้มือดันหมอนข้างที่กั้นเขตแดนระหว่างเธอและขวัญนรินทร์ออกไปให้พ้นทาง นี่เธอจะทำอะไร ขวัญนรินทร์ถามอีกคนเสียงแผ่ว บลูก็จะทำให้พี่เป็นของบลูไง แต่ถ้าพี่อยากให้หยุด บลูก็จะหยุด บลูไม่คิดจะฝืนใจพี่หรอกนะ วรันธรกล่าวเสียงหวาน พลางมองคนตรงหน้าด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยไฟรัก จนหัวใจของขวัญนรินทร์แทบจะหลอมละลายในทันที เธอก็ลองหยุดดูสิ ไม่งั้นพี่จะโกรธเธอแน่ๆ ขวัญนรินทร์กล่าว พลางใช้มือบางลูบไล้ที่แก้มป่องๆของวรันธรอย่างเบามือ จนคนเด็กกว่ารู้สึกวาบหวามไปทั้งตัว พี่ลินพูดแบบนี้ก็หมายความว่า พี่รักเธอ ขวัญนรินทร์กล่าวเสียงหวาน ก่อนจะก้มหน้างุดด้วยความเขินอาย ส่วนวรันธรนั้นถึงกับฉีกยิ้มกว้างด้วยความดีใจ นี่เธอไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหม บลูก็รักพี่เหมือนกันนะ วรันธรบอกรักขวัญนรินทร์ด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ก่อนที่ทั้งสองจะยิ้มให้แก่กัน ด้วยความรู้สึกอบอุ่นที่แผ่ซ่านเข้าสู่ในทุกอนูของหัวใจ และหลังจากนั้น การบอกรักกันด้วยร่างกายก็ได้เริ่มต้นขึ้น แม้นี่จะเป็นครั้งแรกของทั้งสอง แต่ด้วยความรักที่ต่างฝ่ายต่างมอบให้แก่กัน ทำให้ทั้งคู่ไปถึงยังฝั่งฝันได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ไม่มีใครรู้ว่าค่ำคืนนี้จะสิ้นสุดลงที่ตรงไหน คงมีเพียงหัวใจทั้งสองดวงของวรันธรกับขวัญนรินทร์เท่านั้น ที่จะสามารถให้คำตอบได้ ขวัญนรินทร์ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ในเวลาใกล้จะรุ่งเช้า ก่อนจะพบว่าตัวเองนอนอยู่ในอ้อมกอดของวรันธร เธอมองวรันธรที่กำลังนอนหลับตาพริ้มอย่างมีความสุข มือบางค่อยๆเอื้อมไปสัมผัสแก้มป่องของคนรักเบาๆ ก่อนจะไล่นิ้วลงไปตามจมูกโด่งสวย และไปหยุดที่ริมฝีปาก ทำให้วรันธรรู้สึกตัว และค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ พี่ลินตื่นขึ้นมาทำไมแต่เช้า วรันธรเอ่ยถามขวัญนรินทร์ทั้งที่ตัวเองยังงัวเงียอยู่ พลางดึงร่างบางของคนรักเข้ามากอดให้แน่นขึ้น พี่แค่กลัวว่าตื่นขึ้นมาแล้วเธอจะหายไป บลูไม่หายไปไหนหรอก พี่เป็นของบลูแล้ว ต่อไปนี้ถ้ามีเรื่องอะไร บลูก็จะไม่ปิดบังพี่อีกแล้ว ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน สัญญานะ ขวัญนรินทร์กล่าว ก่อนจะยื่นนิ้วก้อยไปตรงหน้าของวรันธร ซึ่งคนเด็กกว่าก็ใช้นิ้วก้อยของตน เกี่ยวนิ้วของเธอไว้ และออกแรงเขย่าเบาๆ ค่ะ สัญญาเลย วรันธรรับคำด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จากนั้นทั้งสองก็ต่างกระชับวงแขนที่กอดกันให้แน่นขึ้น เพื่อส่งผ่านความรู้สึกอบอุ่นให้แก่กันอย่างเป็นสุข